สัจจะไม่มีในหมู่โจรฉันใด เพื่อนยืมเงินก็ไม่คืนฉันนั้นนะครับ นี่คือสุภาษิตสอนใจในสมัยนี้เลยว่า เราอย่าไปให้ใครยืมเงิน โดยเฉพาะไอ้เพื่อนที่มันบอกว่าเพื่อนรัก คิดถึงกันมานาน นะไม่เจอกันมานานคิดถึงอยู่ๆทักมาหานะครับ แล้วก็บอกว่า เอ้ยเพื่อนเป็นไงบ้างถามสารทุกข์สุขดิบจบด้วยอะไรรู้ไหมจบด้วยการขอยืมตังค์หน่อย ตังค์ไม่มี ช่วงนี้ติดขัด ช่วงนี้ขัดสน ช่วงนี้มีปัญหานะครับ สรุปคือยืมเงินคุณไป พอยืมเงินคุณไปด้วยความที่เป็นเพื่อนนะ เพื่อนเพื่อนรัก นะ เป็นเพื่อนที่เคยเจอกันมา เป็นเพื่อนสมัยเรียน อ่ะ ไม่เป็นไร เพื่อนเดือดร้อน ให้ยืมไปสักนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ควักให้มันยืมไป พอให้มันยืมไปปุ๊บ มา เราก็ใจจดใจจ่อแล้วเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวถึงกำหนดนะ ถึงกำหนดแล้วเพื่อนจะมาคืนนะ พอถึงกำหนดปุ๊บ มาเราก็เงียบ เงียบเลย ฝั่งนู้นก็เงียบ เราก็เงียบ อ่า เลยกำหนดมานิ่ง อ่ะ ไม่เป็นไร เพื่อนอาจจะลืมนะครับ เงียบอีก เงียบอีก เลยมา สองสาม วัน เงียบอีก เลยมาหนึ่งอาทิตย์ เงียบอีก ปรากฏว่า เราเป็นเราเองที่จะต้องทักไปทวง อ่า พอทักไปทวงปุ๊บ อ่า ก็ไม่อ่านไม่ตอบเหมือนตอนนั้นเลย ไม่อ่านไม่ตอบเหมือนตอนแรก อ่า ตอนแรก ตอนแรกนี่ ทักมาปุ๊บ ตอบกลับปั๊บอ่านเร็วปุ๊บ โอ้โห อ่านเร็วมาก ช่วงแรกอ่านเร็วมาก นะ พอได้เงินไปแล้วปุ๊บ เป็นไง เงียบ ไม่อ่านไม่ตอบ นะ ทักไปก็ไม่หือไม่อือ นะครับ นะ โทรไปก็อ้างติดธุระ เดี๋ยวค่อยคุย ไอ้นู่นไอ้นี่ เยอะแยะไปหมด นะ สรุปสุดท้ายคือไม่คืนนั่นเอง เพราะนั้น ไม่มีสัจจะในหมู่โจรฉันใด เพื่อนยืมเงินแล้วไม่คืนก็ฉันนั้นแหละนะ เพราะนั้นอย่าไปให้มันยืมเลย ไอ้พวกนี้ไม่ต่างจากโจรนะ มาเพื่อหวัง หลอกมาเพื่อหวังเอานะ โดยที่คุณ นะครับ ไม่ได้อะไร ตอบแทนเลย ดอกก็ไม่คิด นะ ไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่คิด นะ ให้เลทอีก แต่สุดท้าย มันทำกับเราได้ ไอ้พวกเนี้ยเรียกว่าเพื่อนเหรอ เรียกว่าโจรดีกว่าไหม หรือเรียกว่ามิจฉาชีพ นะครับ ฝากกันเอาไว้